ส่อแววคืนดีก่อนเซ็นใบหย่า ลุ้นข่าวดีก่อนเซ็นใบหย่า หนิง-จิน ส่อแววคืนดีหลังโซเชียลตาดีเห็นสิ่งนี้ในไอจี ยังคงเป็นเรื่องที่หลายคนจับตามองกับเรื่องราวครอบครัวของหนิง ปณิตาและจินจรินธรรมวัฒนะ ซึ่งก่อนหน้านี้หนิงเปิดใจครั้งแรกถึงปัญหาครอบครัว หลังมีภาพหลุดของจินกับหญิงสาวคนหนึ่งกลางสนามบินว่าตัวเองขอจบความสัมพันธ์กับสามีจิน เหลือเพียงพ่อแม่ที่ดีให้กับลูกสาว นิรินทร์ ซึ่งยอมรับว่าตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตคู่มีปัญหาเรื่องผู้หญิงอื่นตลอด และหลังจากนี้ขอเดินหน้าฟ้องมือที่3ทำครอบครัวพังแต่ยังไม่ได้มีการเซ็นใบหย่าอย่างเป็นทางการ โดยหลังจากที่หนิงเปิดใจครั้งแรกปัญหาครอบครัวนั้นกลับมีคนตาดีสังเกต เห็นอินสตาแกรมของหนิง ปณิตาได้ unfollow สามีจินจริน ขณะที่จินจรินยังคงติดตามอินสตาแกรมของหนิงอยู่ล่าสุด 3 มิถุนายน 2566 กลับมีสัญญาณดีของครอบครัวจินหนิง เมื่ออินสตาแกรมของหนิงได้กลับมา follow อินสตาแกรมของสามีจิน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่จินก็ยังคง follow อินสตาแกรมของภรรยาหนิง อยู่เหมือนเดิมก็ไม่รู้ว่าการที่หนิงกลับมาติดตามอินสตาแกรมของสามีจะเป็นสัญญาณดีให้แฟนคลับเตรียมเฮหรือเปล่า